สำหรับคลิปนี้ผมก็มีบัตร Garena มาแจกนะครับ ก็ซ่อนอยู่ในคลิปนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครบ ยี่สิบ ไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าบัตร Garena ก็ได้ซ่อนอยู่ในคลิปนะ แล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel นุนี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะ แล้วก็มาเติมบัตรให้กับลูก clan ที่ขึ้นแดงไว้นะครับผม วันนี้เราจะเติม สอง คนนะ นี่เลยครับ มี สอง คนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้นะครับผมสำหรับคนแรกก็ชื่อว่าแฮกเกอร์นะครับ และคนที่ สอง ก็ชื่อว่าโอ๊ตก็อต และสำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมแรกที่เราจะทำนะก็นี่เลยครับผม top up นะครับรอยสักดำประทับอกนะ เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รับไปเลยรอยสักสีดำนะ แล้วก็เติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รับไปเลยครับ พิมพ์เขียวนินจามหาธาตุนะ เดี๋ยวเราเติมแค่ เก้าสิบเก้า เพชรพอนะ เพราะว่าพิมพ์เขียวนินจามหาธาตุนี่ เราไม่ต้องการแล้วนะครับผม อืม ก็กดเข้ามานี่ครับผม ก็ถ้า เก้าสิบเก้า เพชรก็แค่ ยี่สิบเก้า บาทนะ ตอนนี้เราก็ได้เติมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปกดรับของกันดีกว่านะ กดเข้ามาที่ Top Up ครับผม ก็นี่ครับ เป็นรอยสักนะ เหมือนจะเป็น ทศกัณฐ์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ออกไปแล้วก็กดรับครับ ตกลงฮะ และลูกแคนที่เติมให้วันนี้นะ ก็น่าจะได้รอยสักสีดำไปด้วยนะครับ และกิจกรรมต่อมานะฮะ ก็เป็นกล่องยากุซ่านะ ไม่รู้ว่าอยู่ในหน้าร้านค้าอยู่หรือเปล่านะครับ กดเข้ามาที่หน้าร้านค้านะ เดี๋ยวเลื่อนดูซิ กล่องยากุซ่า นี่ครับผม เป็นยากุซ่าสีดำนะ กล่องต้องสาบครับ ก็เปิดได้ในราคา ยี่สิบห้า เพชรนะครับสำหรับกล่องยากุซ่านะ ก็สะสมโทเค็นครับ ก็นำไปแลกเป็นชุดต่างๆได้นะ แต่ว่าผมมีแล้วนะครับสำหรับนี่เลยชุด Black Suit นะ เป็นหมวกเจ้าพ่อประมาณนี้นะครับผม ชุดนี้ก็มีแล้วนะ ผมก็จะไม่เปิดนะฮะ ใครที่อยากได้ก็มาลองเปิดกันได้นะครับ ในหน้าร้านค้าแล้วก็กล่องทั้งหมดนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเติมเพชรให้ลูกแคนเท่านั้นนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย